เออเออเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวแม่โอนให้ครั้งนี้ไม่มีเหลือในกระเป๋าเลยเหรอเดี๋ยวแม่ขับรถอยู่ แม่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมไม่ขอตั้งแต่ตอนแม่ยังไม่ขับรถเออเอาเอาเอา ปั๊มน้ำมันแม่
นี่ บ้านของ แม่ บ้านเก่าบ้านแก่ ที่ไอ้ แม่มาอยู่ ที่แม่อยู่ ข้อยก็มาอยู่นี่แหละวะ อันนั้นเรือนพี่น้อง นี่ หลังนี่ ตัวนี้เป็นบ้านป้า ข้อยมาอยู่นี่แต่น้อยๆแต่เกิดพู้นล่ะวะ ล็อกไว้บ่เปิดไว้อยู่ซุนี่ ภายใน <coughs> นี่ห้องลุงฝรั่ง กับ ป้าไอ้นี่บ่มีไผอยู่เพราะเพิ่นไปอยู่อเมริกา มันมีส่ำนี้ล่ะ ปึ๊บมีตู้กระจกกับห้องน้ำบ่เข้าไปดอกมันรก นี่ ปึ๊บออกมา แต่น้อยข้อยอาบน้ำอยู่นี่ นี่แต่น้อยอาบน้ำอยู่นี่อยู่แท่ง นี่มานี่ ตะกี้มันบ่เป็นจั่งซี้ตอนนี้เป็นตรงหน้าเป็นคลอง มานี่ เป็นห้องครัวบัด ฟึบ ยามกินข้าวพี่น้องจะตุ่มโฮมกันอยู่นี่ จนว่ามาฮอด อ่า เกือบสุดนี่ จากจุดนี้จากจุดนี้ไปจนฮอด ก็ประมาณ บางปีก็สามกว่าคนบางปีก็สามสิบกว่าคน บางปีก็สิบกว่า แล้วแต่ชั้นสองของบ้าน มาเบิ่ง นี่ ไม้แต่สมัยสร้างบ้าน อืมจะเป็นจั่งซี้ อันนี้ไม้เก่าไม้โบราณ สิเป็นสภาพจั่งซี้จั่งซี้ อันนี้คือไม้เฮ็ดใหม่นี่ อันนี้คือห้องข้อย นี่ทีวี ทีวีแต่กี้มันก็มี บ่แม่นชั้นแนวนี้ที่แบบแบบหนึ่งเป็นทีวีโบราณแบบหมุนได้ ลูกหลานก็มาพากันมาออกทางเทิงกัน มาอยู่หม้องนี้ อยู่ หม้องนี้อ่า นี่ห้องข้อยบ้าน ห้องข้อยนอน บ่กล้าย่างย่างไปดอก ย้านมันคูบุ่ม <laughs> ห้องข้อยนอน เนี่ยห้องป้า ห้องป้า นี่ผู้บุญเลี้ยงข้อยแต่น้อย มา บ้านสารคาม กลับมาแล้ว จักหน่อยก็มาร่วมญาติอยู่นี่ แม่จอดรถไว้นี่ก่อน จักหน่อยรถจะอาจจะจอดสามหรือสี่คันมาฮอดพี้ ฮอดประมาณนี้สามหรือสี่คัน แม่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนี่ บ้านพี่น้องคือกัน พามาเบิ่ง
วันนี้เมื่อวานนี้กูแบบโทรมาโทรมือเป็นอันไปเมืองนอกกันละ ยายจูโทรมาว่าไล่สีเขายายให้ให้ยายจะถุงเลยเด้อของยายอ่อนพะนะเอา ได้โทรไปบอกเพิ่นเพิ่นเลยว่าเออสีโลด
มาฮอดพอดี โอ้
เออเนี่ยสีเท่าเหรอบอกแค่นี้ ได้ตามมาคุ้งแล้ว
ไลฟ์ให้คนดูก่อนเป็นแบบครับผมไลฟ์คนดูก่อน
มีใครดูด้วยเหรอใครก็อยากดู
<laughs> ไม่มีใครดูเดี๋ยวกูยัดเยียด
อันนี้ ไอ้ไอ้แจ๋วไอ้นี่แล้วก็ สารคาม แล้ว โต๊ะยืน
ยับยา
เขาคือบนหนัง
เอา
เอาพื้นบ่
เอา
เนี่ยเอาโต๊ะมาแนบนี่แล้วก็ปูพื้นเลย
พอพอ
จบจบยืนจังสิใครอยากหยังจะแบ่งหลายยางวนไปคุยเอาเอ๊ะ โอ้ยไอ้สัว
หามองเขาว่าได้
เอาป่วยมาอยากยางยางวนไปคุยเอา
บัดพ่อว่าจังสันนั่น
เอาไปกูไปเอาป่วยอีกไปเอาป่วยอีก
ไหนคนเลยลูกบ่ได้
หอมไม่เจ็บนิดเดียวเลย
อันนี้ก็เห็นด้วย
อาทิตย์เดียว
เลี้ยงเมีย
อาทิตย์หนึ่งคุณน่ะเนาะกับทางแม่ไหวอ่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์มันไปกลับไปวัน
เขามีเหตุผลของเขาอ่ะ
เบิดแล้วก็เบิดเลย
เดี๋ยวนะ
ปิ้งไก่เป็นหมัน
อืม
ก็บอกแล้วซื้อมาแค่สองตัวพอ
งานเกษียณคุณแม่นะครับ นี่เลย ชุบขอโทษครับ
เอาเรียนแต่ละคนมากไปเลย
อันนี้ขายไปมันมีเลยขายได้เป็นสวย
ฮะ ไม่ไม่ขายกันหน่อยว่าเราเอาไป ใส่มาสิ ว่าเรา
<laughs> ทั้งหมดมีแปดโต๊ะนะครับ
หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยนอกพิสมัย นวลน้องงามดีดี ของงามของดี ไม่ไหว
อันนี้เมียหัวหน้าเผ่าเพื่อนลูกสาวเผ่า
ทะเล มี
<laughs>
น้องกลัวยังต้องการ มากมาย ก็ยังมีวายโดดเด่น
เฮ้ยหมอนี่มือหนักว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝาเดียวเนี่ยฝาเดียวด้วยกัน
อ่าได้แล้วเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ก็กดนี้ครับถ้ากดแล้วมันได้
อ่าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ทุกท่าน ขออนุญาตทุกท่าน น้องดิวคะน้องขา
สุขแรงของ
เก็บแรงไว้หน่อยนะคะ เก็บแรงไว้หน่อยค่ะเต็มที่นะคะตอนนี้เป็นฟรีสไตล์ ตอนนี้ฟรีสไตล์
จะอายความจริงอย่านิ่งมอง ทำเป็นนรกก็จะตรงสวรรค์
ไม่มีพิธีอะไรมากมายนะคะ
อะไรนะ ห้องน้ำเหรอห้องน้ำหมวกพาไปมา
นะครับอันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวทำเพลงให้
ริมฝั่งน้ำรำลือละเมอหวน เคยชื่นชวนหวนนึกไปใจ ใจ สอง
ผ้าใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เฮ็ดให้แม่หนึ่งแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไลูกไทยบ้านหาเงินให้แม่
บ้านเงินเงินให้แม่
แต่ลูกหา
แต่ลูกนะแต่เรื่อง
แต่เรื่องให้ ให้จนมาเรียกคนบ่ได้
พอกำกา
ยังพอ กัน ตา
เสียน้ำตาเสียน้ำตาเสียน้ำตา นะคะ เออเดี๋ยวคุณจะได้รางวัล เชอะเชอะ ผ่านการ ไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้วแต่เอวเอวนี่ดีอยู่ค่ะ ชะสุดค่ะยายจูน ชะ ลูกสาวไปใส่ล่ะ ได้ยินเสียงดังตึมตึมเอวกระทึงอย่าบรรเลง อาการเป็นจันอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา ก็เข้าใจคือกันจากว่าเอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นตันนอนไว้ตังแต่ปีก่อนยายจูมาดิยายจูมาดิ แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากไปหาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจากทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง เอ้า จะว่าโดนใจ ต้องเดาไทย สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะ แอวลั่นปัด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  ปัดปัดปัด
กล้องมั่วครับ ได้แล้วครับ
ไอ้หมวกเปิดเสียงหมองไหน เปิดเสียงได้เป็นวิดีโอ
จะถ่ายรูปเหรอครับ
ได้เป็นวิดีโอ
นี่ครับได้แล้วครับได้
วันนี้ ที่มงคล ขอพระพรบันดลให้สุขโสโมสร บรรดาผู้มายังได้เยือนและสาลอนขออวยพระพรเทพไทยเทวา เดชะให้อวยพรมา ดังที่รุ่งยตราพรหมโลกาได้ส้มเย็น ขอให้มีสุขบ่มีทุกข์อย่ามีเวรคือจันทราเพ็ญลอยเด่นหาวพราวนภา
เอาวะ เอาดิอันนี้มันบังร้านนะ เอากล้องสแตนบังร้าน
I fear myself. I'm on the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can't hurt us. We fall from the shallow now. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. We're far from the shallow now.
โอ้สวยสุด
Oh, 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 oh.
แล้วเหรอ Neutrogena Hydro Boost พร้อมขึ้นเทรนด์
มีส่วนร่วม โอเคค่ะ พร้อมค่ะ Go เฮ้ย go inter สวยตบมือค่ะ ใครสนใจแจมเชิญได้นะคะ
Before I even knew her name,
เมื่อมีอาการป่วยใช้
ตรวจจ๋า โอเค อ้าวเสียงแพงบ่หันผ่านบ่ค่ะพอสมัยผ่านบ่
ผ่านครับผ่าน
ของคนนี้อันนั้นเป็นแสนแสนๆเนาะ บัดนี้ลูกแหวงแม่นว่ามายืนเฝ้า มาบ่ลองบ่ได้ลูกมาลูกแหวงเอ้า จึ๊บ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 มาเลยออกมา
มันอยากให้โลกนั้นได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนาง ขอไปตามทาง ชีวิต คนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอเศษตีนคน คำนี้ก้องอยู่หูตน จนแล้วต้องเจียม เตรียมเถิดลาวันวิวากินดองของน้องน้อยอยู่ไอ้สู่เขาหอใดคนไพรตามสกุล โลกนี้วุ่นมันอวดเก่งศักดิ์ศรีปีนี้เป็นคนทุกข์โอ้บ่มีใด ไล่มันไปลูกเอ๋ยอย่าสนมันเลยให้เสียเวลา ไอ้คนที่เราเมายาอย่า
เป็นสาวใส่ดอกยางทางที่รับยากแน่
น้องมือนี้รับตาดีน้องนัดนี้ใจลงทางไหมไปทางใดน้องสมสน
น้องนั้นมีสีลงทางไหน ไปทางใดอย่ามองเอาเออคนอื่นไปไม่น้องผู้เดียวสาวได้เดียวให้รับตาเด้อพี่
ทั้งผู้ใจ รับตารับตาเด้อ
รับตารับตาเด้อ
งานนี้รับตาอย่างเดียว
อันอัน อันเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดตาเลยครับ
หลานสาวข่อยเด้อโลกพอสมัยหาเบิ่งแม่เปียง เอา
อ่าลำวงอีกสักสองจังหวะสองเพลงนะครับสุดยอดสุดยอดนะครับ เต้นอ่ะ
งานอยู่นี่ นี่แหละของแท้
เราสองคนต้องเป็นเนื้อ
เป็น เนื้อคู่
จึงชื่นชูรักไทยบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาผมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน
เอ้ย จะ
ต้องเป็นเนื้อคู่ แต่รู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลก็ไม่คลาดคลอ
เหลือเก้าเก้าไม่ถูกกันมาแล้วตะเปียกเก้าไม่ถูกแล้วเหยียบเหยียบเท้ากันบ่ เหยียบเท้ากันบ่ตะเปียก
ผมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเบิกรนทั้งยังบุญเธอกัน
หมุนไม่ได้ก็จูงแขนเอาอ่ะ
ใจจะไม่รัก
ใจชายใจหญิงครับ
ใจชายใจหญิงโอเคค่ะ อ่ะจังหวะง่ายๆลุกเลยนะคะเด็กสมัยใหม่ออกกำลัง